ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเกาะหนูเกาะแมวในจังหวัดสงขลามีที่มายังไง มีเรื่องราวเล่าขานกันมาช้านานว่ามีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งคุมเรือสำเภาเดินทางค้าขายแถบชายทะเลจากเมืองจีนมาจนถึงเมืองสงขลา อยู่มาวันหนึ่งเมื่อพ่อค้าเดินตลาดอยู่ที่เมืองสงขลาได้ถูกใจหมาแมวคู่หนึ่งสายพันธุ์ไทย เลยซื้อมาเพื่อจะนำกลับไปเลี้ยงที่ประเทศจีน การเดินทางกินเวลาเนิ่นนานจนหมาแมวทั้งสองตัวเริ่มเบื่อหน่าย จึงวางแผนกันว่าจะกระโดดลงทะเลแล้วหนีขึ้นฝั่งกันดีกว่า โดยทราบข่าวว่าพ่อค้าจีนมีดวงแก้ววิเศษ สามารถทำให้เดินทางได้โดยไม่จมน้ำ แมวจึงคิดอุบายโดยไปข่มขู่หนูบนเรือให้ไปขโมยดวงแก้ววิเศษจากพ่อค้ามาให้ โดยหนูได้ขอหนีขึ้นฝั่งไปด้วย เมื่อขโมยดวงแก้ววิเศษมาได้แล้วหนูจึงอมไว้ในปากแล้วทั้งสามจึงหนีลงจากเรือว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งหน้าเมืองสงขลา ขณะว่ายน้ำอยู่ด้วยกันนั้นหนูที่ว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าก็นึกขึ้นได้ว่าดวงแก้ววิเศษที่ตนอมอยู่ในปากนั้นมีค่ามหาศาล จึงคิดที่จะหนีหมาแมวขึ้นฝั่งตามลำพังจะได้ครอบครองดวงแก้ววิเศษนั้นเป็นสมบัติของตนตลอดไป แต่แมวซึ่งว่ายน้ำตามหลังหนูอยู่นั้นก็คิดเช่นเดียวกันกับหนูว่ายน้ำตรงเข้าไปหา